สวัสดีค่ะ มาพบกับเนยที่ตี๋รถสวยกันอีกแล้วนะ วันนี้นะเนยจะพามาชมรถเข้าใหม่กันเช่นเคย คันนี้เลยค่ะ เป็น Ford Ranger All New Cab รุ่น XLT นะ เป็นตัว Highlander ลูกค้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Minor Change ด้วยนะ ปี 2018 นะ ปีใหม่มาก คันนี้สวยมากๆ เดี๋ยวเนยจะพาไปชมด้านนอกและด้านในตัวรถกันเนาะเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะด้านหน้าตัวรถเนี่ยดูเห็นเด่นๆเลยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวชุดแต่งฝากระโปรงนะเป็นตัวสกู๊ปนั่นเองแต่งขึ้นมาแล้วเนี่ยทำให้รถเนี่ยดูมีเสน่ห์นะดูน่ามองมากขึ้นเพิ่มความสวยงามนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าตัวรถด้านหน้าตัวรถเนี่ยก็จะเป็นตัวกระจังหน้าที่เป็นแบบสีเงินโครเมียมแล้วก็มีโลโก้ Ford ขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้าแบบนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของดวงไฟค่ะดวงไฟของเขาเนี่ยก็จะเป็นดวงไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วดวงไฟลูกแก้วนั่นเองแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้าแบบนี้เลย ถัดมา ด้านข้างตัวรถตัวนี้เนี่ยเขาจะติดซุ้มล้อมาให้หมดแล้วทั้ง4ซุ้มเลยนะเป็นออกสีดำด้านแบบนี้แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กตัวนี้เนี่ยจะเป็นแม็กเล็กก็คือแม็กขอบ17แต่ว่าจะเป็นยางหน้าใหญ่หรือว่ายางแก้มใหญ่นั่นเองเหมาะสำหรับสายลุยหรือสายเดินป่าต่างๆนะลูกค้า คันนี้เนี่ย เป็นเครื่องยนต์ 2.2 แล้วก็เป็นเกียร์ 6 สปีดออโต้ด้วยนะใครที่มองหา Ford Ranger Cab เกียร์ออโต้คันนี้เลย แล้วก็ บันไดข้างของเขาตัวนี้ก็ติดมาจากศูนย์เลยนะ ติดมาจากศูนย์จากโรงงานส่วนกระจกข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้ด้วยแล้วก็เบ้ามือจับนะเบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะมีคิ้วกันศาสตร์มาให้ติดแหลกหลังคามาให้สำหรับสายลุยโดยเฉพาะขนของเพิ่มเติมเนี่ยได้เลยคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะด้านหลังตัวรถเป็นยังไงกันบ้างนี่ด้านหลังตัวรถค่อนข้างสวยเลยสภาพดีคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้4จุดเลยนะถอยนี่ด้านหลังนี่สบายมากเลยนะไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็มาพร้อมกับตัวเขาเรียกว่ากันชนตัวนี้ติดมาให้เลยนะคะรถสภาพดีมากๆเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะว่ารถจะสวยขนาดไหน ค่ะ ถัดมาในส่วนด้านในของตัวรถกันบ้าง Ford Ranger คันนี้เนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าเลยนะคะทั้งคัน แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันมาให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ปรับได้หมดเลยนะคะ จากพวงมาลัย ส่วนพวงมาลัยเนี่ยจะปรับได้เฉพาะขึ้นลงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจะไม่สามารถแบบดึงเข้าดึงออกได้ แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดตัวเรือนไมล์ตรงนี้ ก็จะเป็นจอแสดงผลทั้งเป็นแบบดิจิตอลแล้วก็เป็นแบบตัวเลขแบบเข็มนั่นเอง คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆ ไมล์วิ่งมาเพียง 90,000 กว่ากิโลเท่านั้น แล้วก็รับประกันไมล์แท้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันเครื่องเสียง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเสียงเดิมที่ติดมาจากโรงงาน ฟังได้หมดไม่ว่าจะเป็น FM AM MP3 หรือว่าต่อ AUX ต่อ USB ได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้แบบนี้ เราสตาร์ทเครื่องปุ๊บแอร์จะติดอัตโนมัติเลยนะคะ อย่างที่บอกคันนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ออโต้นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.2 แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดเลยนะลูกค้า แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกเอาไว้วางแก้วน้ำหรือว่าช่องเก็บสัมภาระต่างๆนะคะ ตรงนี้ เก็บได้เยอะเลยนะเนี่ยกว้างมากๆ แล้วก็ในส่วนของด้านบนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าที่บังแดด เปิดออกมาตัวนี้เนี่ยจะมีไฟทั้งสองข้างเลยนะ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บแว่นตาปกติทั่ว ๆ ไปนี่เลยนะคะ แล้วก็ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้สภาพดีมากยังใหม่อยู่เลยนะ แล้วก็ในส่วนห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเบาะรองนั่งเป็นหนัง แล้วก็พนักพิงจะเป็นหนังให้นะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อโทรหาเนยได้เลยที่เบอร์ 0903103100 หรือจะเข้ามาดูรถของจริงได้ที่โชว์รูมตี๋รถสวยของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างทั้งภายนอกและภายในสวยมากเลยใช่ไหมลูกค้า คันนี้นะเปิดขายเพียงราคา 498,000 บาทเท่านั้น แล้วก็ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นส่วนลดให้อีก 20,000 บาท เท่ากับ Ford Ranger คันนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ 478,000 บาทเท่านั้น แอบกระซิบบอกนะลูกค้า คันนี้เนี่ยสามารถได้โปรผ่อน 0% ปีแรกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยปีแรกจะผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้ายังไงสนใจน่ะรีบติดต่อเนยเข้ามาได้เลย แล้วถ้าเนยมีรถคันไหนรุ่นใหม่ หรือว่าเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวเนยจะเอามาฝากกัน ถ้ายังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้เนยด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ